คันนี้หลุด เอ๊ะ อย่างไรครับ ได้แล้วครับ แต้มเลย สวัสดีครับพี่น้องผม อีสานคนบ้านด่าน มาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ทำคลิปนะครับผม เพราะว่าบ่มีเวลา แล้วก็มันแล้งพร้อมพี่น้อง บ่มีหม่องหาอยู่หากินเลย สำหรับคลิปนี้ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาไหลนะครับ ผมดักปลาไหลไว้สองหลังนะครับ น้ำมันแห้ง ก็เลยมาหาฮูปลาไหลไว้ ดักไว้เมื่อวานนี่ ก็เลยมาหาเบิ่ง มันสิติดบ่ แต่ว่าก็บ่น่าพลาดเลยครับนี่ นี่ฮูหนึ่งครับ ฮูหนึ่งนี่ นี่ฮูหนึ่งนี่ ตึงอยู่พี่น้อง <laughs> นั่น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  ถึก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 อยู่พี่น้อง ถึกถึกอยู่ครับ ถึกอยู่ <laughs> บ่พลาดดอก ถึกอยู่พี่น้อง ถึกสองตัวเลย ปึ๊บ คันนี้หลุด เอ๊ะ อย่างไรครับ มาแล้ว มาแล้ว ได้แล้วครับ หนึ่งแต้มเลย โอ้ นี่ไปนี่ เข้าท่าอยู่ครับ ใส่ไปสองคัน คันนี้หลุด คันนี้หาย บ่พลาดครับ แต้ม สุดยอดที่คือเก่าครับ ส่ำนี้ก็ได้ต้มแล้วครับ ได้ผัดเผ็ดแล้ว เจอกับข้าวครับผม ไป ย่านมันบ่เผ็ดครับ มันต้องถึงเครื่อง อาหารป่า เครื่องมันต้องถึง ต้องถึงเครื่อง นี่ครับพี่น้อง ปลาไหลสองตัว ได้มาเมื่อกี้ตัวหนึ่งครับ ตัวเก่าครับ เก็บไว้ เมนูต้มเป็ดคือเก่านะครับ น้ำเดือดได้ที่แล้ว ปลาไหลพร้อม ลงเลย ปลา เรียบร้อยครับ ใบกะเพรา โหยหน้าครับ มาพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ ต้มปลาไหล